เหี้ยอะไรมาดิโหล มาดิโหลโหลโหลมาดิโหลโหลมาดิเอามาดิ แก๊กแก๊กสวยหนึ่งตัวมากันกล้ามากันกล้าแบบนี้ต้องจัดการมันให้ตายภายใน skill เดียว
ตายไปดิ
ว้ายมันกล้าโง่ ไม่ตายนี่ขอเบาดำเบาดำเบาดำเฮ้ยเออกูตายไม่กูตายตาย เอา โอเคนะทุกคนครับวันนี้นะครับมาอยู่กับผม
โอเค นะ
ครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Garena RoV ครับกับไอ้ลม AT กันอีกเช่นเคยครับ
ไอโรเบียตีแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับน้องไวโอเลตสุดน่ารักของเรากันเองนะครับแล้วคือ
น่ารักเกินไป
แวนมันไม่ไปเลนกลางทุกคนคือแบบทีมเราไม่มี
นะครับ
mage นะเว้ย แล้วโคตรเที่ยเลยคือแบบเอ้ยไวโอไวโอเวียดเวียดไวโออ่ะมาดิโหลไวโอ อ้าวกูอยู่กัน3ตัวนะเว้ยมาดิไอ้สัตว์ เอ้ย
อย่าเลยเราต้องดันป้อมมัน
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูดึงก่อนเด้อ
เฮ้ยนี่ไงเกือบตายบอกเลยไวโออะแวนมึงก็ห้าโพส ดึงได้ไหมดึง
อ้าวไปตีบ่ถึง
ไม่โดนไม่เป็นไรเอ้ยมันมีตัวจะมามีตัวจะมา มันเปิดมิติแล้ว ตีป้อมตีป้อมแวนไปไหนวะเฮ้ยแวนมึงห้าวจังวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายกูตายเอ้ย โอ้ มึงดูเลือดกูด้วยบางที
เอาไปสี่ตัวเบส
พวกมึงอะห้าวไอ้สัตว์ แวนมันไม่ขึ้นมันไม่ไปกลางเว้ยคือแบบแล้วเลนกลางมันก็ไม่มีใครดัน เฮ้ยนี่อุ้ยสวยเอาเลยนี่เอาเลยนี่เอ้ยเหี้ยคิกแนกมา
มา
นี่แวนได้โอเคสวยคิกแนกคิกแนกเอามันเอาคิกแนกเอาคิกแนกสวยแก๊กไอ้เหี้ยสวยมาก
รัดอ่ะ
เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร วิเดียวปลามันตายแล้ว
มาใหม่ไปน้อง
เฮ้ย บัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟแม่งทีมเราแม่งโม้ว่ะ สัตว์
ว้า
เอ้ยใจเย็นเลือกไม่มีเลือดไม่มีกูใจเย็นใจเย็นเลือกไม่มีเฮ้ยปึ๊บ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 นี่ไง
เอาไป
ดึงไม่โดนไอ้เหี้ย มึงอ่ะดึงเอ้ยเอาโดนเฉย
กูเดินผิดตัวไอ้สัส
เอาเดี๋ยวแม่งโดนเฉยนี่ไงได้อยู่ เอาเหี้ยที่นี้ตายเอาแวนมาเวลาได้อยู่
เฮ้ยผิดตัวครับทุกคน
ไอ้เหี้ยดึงผิดตัวแต่ไม่เสือกเจอมากันกล้าเฉยเหี้ยเออว่ะ
ไม่กูดึงดักหินได้ไง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ไงถอย
เขาเรียกว่าตัว
ตัว เฮ้ยทุกคน แหมบัตเตอร์ไฟกูเฮ้ยดึงไม่โดนนี่ไงนี่ไง
ล้าง
มึงอยู่หน้ากูดิ ปล่อยแวนไม่นานละไม่ได้ไม่ได้แวนมันจะโหดกับกูไม่ได้ จึ๊บนี่ไง ไอโอทีมันไก่เว้ย
มึงมาพูดแล้วมึงก็สตันเลยนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดรอบ2นะ
กูออก skill
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเป็นหยุดอย่าพูดหยุดพูดก่อนโอ้ยเหี้ยมึงจะตันไม่ได้มึงเหี้ย
กูเอา skill ผิดเบสกูออกจาก
สัตว์เด้
skill หนึ่ง skill ต้องไปเรื่อยๆมากกว่า
ขอพูดต่อนะโอเคช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับทุกคนช่วงนั้นอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองนะครับใส่แมสไปด้วยนะครับทุกคนนะด้วยความเป็นห่วงปรารถนาดีจาก
ใส่แมส เอ้า
BEST BCHER
มันตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ได้ kill เฉยมึงไม่ควรจะได้ kill เว้ยไอ้เหี้ย
กูดึงปุ๊บตายปั๊บเลยครับ
มันใกล้ตายอะไรเงี้ยเมื่อกี้เหี้ย
กูเติมเลือดให้แล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกู
คือเลนล่างนัวมากตอนเนี้ย
รอ
ตีป้อมตีป้อมสวยตีป้อมป้อมอีกนิดเดียวสวยสวยแวน
สองวิ่งเพื่อนมาแน่แตกดูดคือ ไป ไปไอ้บอ
เฮ้ยเข้าอยู่นี่สวย อู้เอาแวนตายไม่ไหวเลย
ปัง
โหดมาก
ปัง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 
รอเลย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 
อุ้ยมาแต่ยังเนี่ยโอ้โหคุณนึกว่ามันตายกัน
เคยตายกูไม่ได้ตาย มาเอามังกรมา เออตีมังกร บัตเตอร์ไฟมันคุยกับใครวะเฮ้ย มึงคุยกับใครวะ
เย็ดดีค่ะ
เอ้าคิกซี่เอ้ยไม่ใช่คลิกแนกว่ะคลิกแนกเป็นผู้หญิงไหมเนี่ยเฮ้ย ฟอร์มเอเปล่าวะประมาณว่าแบบเป็นผู้ชายแต่พูดเหมือนผู้หญิงอะไรอย่างนี้อยู่ ทุก <laughs> คนครับอย่าลืมที่จะดูแลตัวเอง
ไอไวโอห้าวหนองจังเลย
อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองให้ถึงปีใหม่ครับให้รอดพ้นไปด้วยดีนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับทุกคนนะเฮ้ยแต่ประหนึ่งตอนนี้ขอยิงมันก่อนโอ้ยแล้วกู skill ไม่ไป เอ้ยเอาดึงนี่ stun โอ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย
ดึง เข้าคนตาย
คือถ้ามึงเกียร์เนี่ยเอา
เดี๋ยวติดพิษตาย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอา
ติดอันนี้ตาย
ติดอะไรตาย
ติดด้านเหมือนตาย
มันเป็นอะไรตายฮัลโหลเอาเมื่อกี้มันเป็นอะไรตายมาเดี๋ยวมากูอยากลาดบัฟว่ะ
มันติดด้านเหมือนตาย
มึงไม่โดน
ถอยดีกว่า
เอ้ยกูโดนนี่ไม่อยู่แล้วว่าไม่ได้เด็ก นี่มานากูลดเยอะมากไอ้เหี้ยกูอยากได้มานาว่ะเดี๋ยวมาดีมาเอามาเฮ้ยคีแนกลาดเลยลาดเลย
กูดึงพิษเสีย
เฮ้ยลาดสวย
กูดึงพิษเสีย
มึงทำถูกแล้วมึงทำถูกแล้วมึงทำถูกแล้ว มึงทำถูกแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่ได้มานะ ไปละ
กูนี่แหละได้เดี๋ยวตาย จะตายแน่นอน
ไม่ตายเลยกูมั่นใจ
จะต้องตายเลยนะวันนี้น่ะวันนี้เจต้องตาย
ว้ายเก็บ
ที่เก็บแล้ว
ไหนอยู่ไหน ตายหมดยัง เอาเหี้ยตรงหน้ากูนี่ว่ะช่วยกูด้วย
เร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยกูไม่ตาย
วิ่งมา
นี่ไง
วิ่งมา
เอากูตายกูตายไหมเนี่ยกูไม่ตาย
มึงมาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ
กูไม่ตาย
มึงมาดิ
รวมวงไฟต่อแป๊บนึง
มึงมาดิ มาดิ
นี่ <laughs> กูได้คิว
มึงมาดิไอ้มามึงมา
ไปได้อีรีคอล
ไวโอไวโอครับ
แม่ทำไมภาพรีคอลเอ้ย ดีไหมดีเหรอเรีย
ไวโอไวโอเร็วๆเบส
ภาพรีคอลสุดยอดมากไม่มันจะฆ่าเขาเลยเนี่ย ไม่ได้แดกกู <laughs> เฮ้ยเลนกลางเลนกลางเลนกลางสองตัวระวัง
เฮ้ยเรามากี่ตัวไม่เป็นไร
มึงไงมึงไงอยู่ห่างอย่าอยู่ห่างกูก็พอแล้ว
เนี่ยตัว จะทำกูไปบ้าน
ไม่มึงอะต้องอย่าอยู่ห่างกูมึงไงอยู่ห่างกูมึงไงอยู่ห่างกูมึงต้องอยู่หน้ากูด้วยไอ้เหี้ย
ไม่กูรอ skill ดึงกูอยู่ มึงก็ใจเย็นหน่อย
โอเคตอนนี้เรารอไอ้แก๊กมี skill ดึง
มาเวทนะกูจะดึงมึงเอง
ดูอยู่เอาสวย บ่ถือ ไม่โดนไอ้เหี้ย
ดูก็เตือก
โอ้ย
ตายพ่อตายบ้า
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ยิงจังเลย
ไม่มันยิงจังเลย มึงยิงจังเลย ปวดเกินมึงปวดเจ๋ว
ทำได้ดีมาก หนึ่งขอลาดบัฟก่อน
โอเคเก็บไปแล้วเด็ก
ไอ้อยากลาดบัฟบ้างตอนนี้อย่ามาอย่ามาอย่ามึงอย่ามามึงอย่ามามึงอย่ามาตีอย่าตีนะไอ้เหี้ย
เปียดดาวโอ้ยเปียดดาว
อ้าวเหี้ยโอ้บาสโดนชาร์จดาวไม่ไหวแล้ว มาคุยอะไรล่ะฮะ อุ้ยเหี้ยกูตาย
อู้แล้วเบ็ดโอ้โห
โอ้ยอีกนิดเดียวโอ้ เฮ้ย
แค่นี้มันก็ตาย
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมาดิโหล มาดิโหลโหลโหลมาดิโหลโหลมาดิเอามาดิ แก๊กแก๊กสวยตัวมากันกล้ามากันกล้าแบบนี้ต้องจัดการมันให้ตายภายใน skill เดียว
ตายไปดิ มันเด้อ
ว้ายมันกล้าโง่ไอ้เหี้ย shutdown เจอกู shutdown ไปโหล
กูแล้วไปเติมเลือด
แป๊บนึงกูขอที่จะทำการตีป้อมนี่ตีป้อมโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ ไม่ตายนี่ขอเอาดัมเบาดัมเบาดัมเฮ้ยเออกูตายไม่กูตายกูตาย เอาเอ้ยโคตรเท่ นี่ไง โอ้ยเหี้ยเอ้าใครมันกดยอมแพ้มึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ย ไอ้คน เอ้ยเหี้ยมันเอากูเฮ้ยกูไม่ตาย ไม่เหลือไม่รอด
ก็ดีกับเดิม
มึงเยอะเกิน
หิวของอ่ะหิวของเกินกูนี่
มาตีดาร์กช่วยกูหน่อยก็ดีนะบางที ดาร์กมึงตีกูแรงชิบหายเลย
เจ็บเลย
เอาเลยมึงมาแทงบัฟ มึงมาแทงมารับ damage เร็วเร็วไอ้เหี้ย
กำลังขี่ยาวๆไม่ได้
โอ้มึงแรงเกิน เออเหี้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยมึงแรงจังวะเฮ้ย กูแหละกูแค่วิ่งแบบตีนกพวกนี้กูก็ได้แล้ว เอาป้อมบนไปเอาป้อมบนมา ไม่เบื่อได้ป้อมบน มาไอ้เหี้ยตามกู เอ้ยมึงไปกับพวกมึงไปด้วยกันเลยมา
มึงมาเอาอันนี้กับกูก่อน
อะไรอะไรมึงไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อน อีป้อมบนปุ๊บปั๊บนี่ไงแตกป้อมแตก เฮ้ยจ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไงป้อมแตกสวย
กูว่ากูกิน
นี่ไง
ตัวนี้แม่
An enemy has been defeated.
นี่กิ้งยิงป้อมแม่งเลย นี่เราตีป้อมมัน นี่ไง
กูยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ
ตีป้อมแดงเหี้ย
Has destroyed a tower.
เอ้า ชนะแล้วทุกคน ดูใครได้ MVP ปึ๊บ โอ้ยแก๊ก MVP เฉย
เออของมึงขึ้นมา กูได้หรอก
เหี้ยไม่ได้ไงวะโอ้ดูดิทุกคน
ทำไมของกูมันไม่ขึ้นแบบมึงวะ
ไม่รู้อะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับผมด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างครับก็สนุกกันไหมครับ กับและไอ้ลมเอที
ตอนนี้ครับก็จะถึงวันปีใหม่แล้วทุกคนจะถึงวันสิ้นปี 2020 นะครับโอ้ปีนี้เป็นปีที่แบบมีอะไร มากมายเลยครับทั้งโควิดหรือภัยอะไรต่างๆมากมายเลยทุกคนสำหรับปีนี้ก็ขอให้มัน
ประเทศอื่นนะมันไม่กล้าเอาปืนมายิงเราไงเขาเอาโควิดมาไง
ผ่าน ไปด้วยดีเลยนะครับทุกคนโอ้โหขอทุกคนปลอดภัยสุขสันต์ปีใหม่ครับถึงจะล่วงหน้าก็เถอะนะ
อย่าลืมติดตามช่องลมเอทีด้วยนะครับ
โอเคครับบาย
あああああ、セックスやりたいな。